สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับผมไผ่ วันนี้กับเกมที่มีชื่อว่า Roblox ในแมปที่มีชื่อว่า Rainbow Friends นะครับผม มาผู้พาทำเพลงครับวันนี้ก็จะมีแบบ ส่วนเป็นแมปแนว story horror มันเชิง horror หรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่าแมปนี้ มันไม่ค่อยหลอนเลยจากปกคลิปแล้วครับ ครับผม วันนี้ไม่พูดอะไรมากครับเราเข้าคลิปกันเลยนะครับผม ผมตัดไปตอนเข้าเกมเลยนะครับผมมา พบกันเป็นที่เรียบร้อยครับ รอบแรก มีคนมา หมุนลูกศร เราจะบอกนะโชเฟอร์ดันว่าแล้ว มันมี skin กล่องด้วยนะครับผมมาไว้ เดี๋ยวในเกมค่อยไปบอกทีหลังผมเรื่อง skin คลาสสิกแหละผมค่อยไปบอกในเกมทีหลังว่ามันทำอะไรครับ มาบาโน1178 1178ครับ โดนลากไปแล้ว ผมบอกไปก่อนว่าก่อนที่จะเข้าคลิปเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม เอา โอเคปรับเสียงแป๊บนึงนะครับผม ลองฉันลงมานะ สิ่งที่ฉันอยากต้องให้นายทำคือหามูลแล้วมาวางไว้ขอให้โชคดีเลยกัน โอเค นี่คือภารกิจคือเราหาบล็อกนะครับผม นี่ มันก็เป็นเกมง่ายๆนะ อันนี้ก็จะเป็นเจ้าบลูที่คนพูดถึงกันใช่ไหมครับบลูเนี่ยผมมาเล่นเกมนี้ผมกะจะเล่น2 chapter พร้อมกันให้ผ่านเลยนะครับผม ก็ผมจะมาพอในระหว่างเล่นนะผมจะอธิบาย เรื่องวิธีการรับมือของสีแต่ละสีนะครับ สีน้ำเงินอย่าอยู่เป็นกระจุกนะครับเพราะมันจะชอบเดินมาตรงที่คนอยู่เป็นกระจุก ผมแหมผมเพิ่งพูดอย่าอยู่กระจุกก็เพิ่งเดินมาเมื่อกี้เนี่ย ผมไม่ต้องมาฝั่งนี้เว้ยเชื่อผมดิผมเข้ากล่องดอกรอเลย เทคนิคนะครับผมในการเจอน้ำเงินแค่ตัวเดียวเนี่ย มันง่ายแค่เข้ากล่องเป็นจังหวะจังหวะง่ายแล้วครับ ไม่มาเหรอ คือเล่นเวลาเจอบลูมันจะมีเสียงเท้าบอกนะครับว่ามันมา เพราะว่ามันเป็นเสียงเท้ามันดังเลย แล้วก็เสียงมันแบบ กุกกุกกุก คืนแรกก็จบอย่างว่องไว รวดเร็วทันใจ หนึ่งชิ้นใครเอาไปเมื่อเขามาลงตัวกันแล้ว หนึ่งชิ้นใครเอาไปเอ่ยมีคนกักของเปล่า มีคนกักของหรือเปล่าครับดูซิ เดี๋ยวผมแบบ เวลาบลูหรือเจ้าน้ำเงินมันเวลามันเห็นเราครับ เราก็สามารถหลีเข้ากล่องแต่อย่าเข้ากล่องแบบเห็นมันปุ๊บเข้ากล่องปั๊บนะเพราะว่ามันจะรู้ว่าเราอยู่ในกล่อง เราก็สามารถหยิบเราออกจากกล่องได้โดยทันทีครับ ครับโดยชื่อตัวละครเนี่ยถ้าผู้เล่นไม่รู้ชื่อก็ ชื่อภาษาอังกฤษสีตัวนั้นเลยครับแต่ว่ามันจะ ชื่อสีตัวละครมันพีเพียกับคนที่มองสีผิดนะครับแบบเผื่อคนแบบ มีชื่อตัวละครหนึ่งคนก็จะตาบอดสีไหม ไม่ได้ยินเสียงมันเลยเว้ย เนี่ยไม่รู้ว่าคนดูได้ยินเสียงไหมครับแต่ผมพูดจริงว่าผมไม่ได้ยินเสียงเลย ผมพูดจริงนะไม่ได้ยินเสียงเลย ใครก็ของไว้เปล่า อ้าว ถ้าขึ้นอย่างนี้ไอ้คำว่าถูกพบแหละคือมีคนถูก จับได้ครับโดนเพื่อนหลักสีจับได้เพื่อนสีเหลือง เพื่อนอยู่ไหนวะเดี๋ยวนะมันอยู่ตรงบันไดป่ะเนี่ย ผมไม่ได้เสียงเท้ามันเลยอ่ะ ผมไม่ได้ยินเสียงเท้ามันเลยครับตอนนี้ก็ เดี๋ยวให้ดูครับเวลาโดนไล่ เดี๋ยว ไม่เห็นไม่เห็นครับไม่เห็น มันจะเห็นครับ มีเดินสวนครับ นี่เงียบหนีเขามุมหลืบมันไม่เห็นครับ ภาคหนึ่งสายตามันไม่ค่อยดีภาคหนึ่ง chapter หนึ่งแต่ภาคสองสายตากับความ speed มันสูงมากเลย มันค่อนข้างสูงครับ speed กับ เรื่อง speed แล้วก็ระยะการมองสายตามันไกลมากเลย มีใครกักของไว้หรือเปล่าเนี่ย เอ้ยถ้ามานานเกินไปเดี๋ยวผมตัดคลิปอะไรนะ นี่กะจะตัดเกือบตัดแล้ว ขอบคุณมากเลย หวังว่าผู้เจ้าบลูนั่นจะไม่ทำร้ายแกนะ ดูจากสภาพกรีนชัวร์ๆเห็นคนจับไอ้สองตัวนี้มันจิ้นกันอยู่ จับสองจิ้นนี้ไม่แน่ใจเพราะในเกมมัน combo นรกป่ะนะ เห็นเขาบอกว่า combo มันนรกมากเลย พักผ่อนกันบ้างก็ดีนะ ไอ้คำว่าทานพันสุขนี่ผมเคยผ่านแล้วผมเคยผ่านมา3 ครั้งแล้ว เล่นกับเพื่อนแล้วก็เล่นกับน้องผมครับ แล้ว เล่นกับน้องผมมีสองตากับเพื่อนผมอีกหนึ่งตาครับ ตานี้ผมก็มาเล่นคนเดียวนะครับผมตานี้ ไอ้รอบๆนี้ผมเรียกเพื่อนไม่ได้นะเพื่อนแบบเจอเซิร์ฟเบคอนก็เต็มเลย ทำอะไรนะ เสียงไอ้เขียว เสียงมันว่าเจ้าเขียวเจ้ากรีนนั้นมันจะตื่นแล้วนะ ฉันคิดว่าเขารู้นะว่าเจ้าอยู่ในนั้น แต่ไม่ต้องกังวลไปกับเขาหรอก เพราะว่าเขานั้นตาบอด เขาจะสามารถจับคนได้อย่างไร ถ้าเกิดว่าเขาไม่สามารถเห็นคนได้ <laughs> เสียงตัวร้ายไหม <laughs> ถ้าเงียบๆก็ขออภัยด้วยนะครับบางช่วง ว่าคนในบ้านเขาหลับไปแล้วไม่อยากปลุกนะครับผม ไม่อยากปลุกคนในบ้าน อาหารหมา เก็บอาหารหมาไป ใช่ที่ผมคิดใช่ไหม เสียงแปะๆไอ้เขียวเดิน เฮ้ย เฮ้ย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 เพื่อนอย่าอยู่ตรงนั้น โอ้โหเพื่อน เจ้าเขียวมันสามารถเอาคนในกล่องได้นะครับเจ้าเขียว เพราะว่ามันมองไม่เห็นไม่จำเป็นแล้วไง มันตัวใหญ่และขวางทางแล้วเดินช้าถ้าไปเดิน อย่าโดนมือนะครับ อย่าโดนส่วนใดส่วนหนึ่งมันนะครับ เจ้าเขียวเนี่ยภาครู้สึกว่าภาค1กับภาค2จะไม่มีแตกต่างนอกจากรัศมี นอกจากว่าจุดลำมันอยู่นานมาก แล้วมันมีหลายจุดที่มันจะลำนะครับผม จริงๆเรียกยืนเฝ้าแหละ คือตัวมันบักเอกจนมันสามารถยืนเฝ้าได้ 4-5 จุดอะ กูเดี๋ยวผมบอกให้เดี๋ยวนี้ผมจะมีอะไร คุณเห็นตรงนี้ไหมครับ นี่ตรงนี้ ตัวมันใหญ่จนยิงไอ้2ทางเนี้ยบังทางได้สนิทเลย ไอ้น้ำมันก็ใหญ่นะบลู แต่มันไม่ได้ใหญ่เท่าไอ้เขียว เขียวมันสูง คือผมเล่นครั้งแรก ไม่รู้เขาดูคลิปมาผมไหม เหมือนคุณเห็นเจ้าขีกรีนไหม นึกว่าแบบไอ้หุ่นยางลมหน้าปั๊มน้ำมันอะ เจ้าเขียวด้วยเราเป็นตัวละครที่เพื่อนผมไม่ค่อยชอบหนักๆเลยเจ้าเขียว ถามว่ามันจูง่ายดิเดี๋ยวมันใช่ครับมันจูง่ายจริง แต่ท่านจังหวะชิบหายหรือกระทันหันของจริงที่มันมาพร้อมกับรู้อะ อันนั้นก็เสร็จมันนะ ไม่เสร็จเรา เพื่อนได้กี่อันแล้วผมไม่แน่ใจแล้ว โลที่4แล้ว เกมนี้ต้องใช้การฟังเสียงเป็นหลักนะครับ แล้วก็มองรอบๆด้วย เขียวไม่อยู่แถวนี้ใช่ไหม เขียว มันไม่มีบอกสัญญาณบอกว่าเขียวมีแถวนั้นนอกจากเสียงลิ้นมันน่ะ จากมันมีเสียงไอเสียงเหมือนแบบมีใครเหมือนเสียงช้างอะ ถ้าพูดกันตามตรงมันเสียงช้างแต่มันเปรนๆ เพื่อนรอด้วยสิ อะไร ไม่อยู่ไรอ่ะ ไม่อยู่ใช่ไหม ใช่ไหมโอเค คุณเห็น ไอ้เขียวทางเลยไหมไอ้เขียวมันยังเดินผ่านได้ แล้วคิดเหรอว่าท่อมันจะเดินผ่านไม่ได้หยอกๆท่อเดินผ่านไม่ได้ ผีพวกนี้มันก็ดีคือเรามุดในท่อได้ เฮ้ยไอ้เขียวจำได้ว่าตรงนี้ไม่ได้มา ก็ดีคือมันจะมีบางจุดที่ไอ้เขียวมันจะไม่เดิน มันจะมีบางจุดที่เขียวมันอยากจะเดินมันเจอมัน หรือว่ามีใครเดินไหม เดี๋ยวเขาของนี่ไม่ใช่เลยนะคือไม่ชอบน้ำเงินไม่ ตกใจหมด ไม่เชื่อไม่ชอบอ่ะคือแบบ ถ้าเก็บแล้วมันมาแล้วไอ้เขียวมันก็มาดักอ่ะอันนั้นคือแบบน่ากลัวนะ เขียวมันบังทางสนิทเลย ไม่มีใครเฝ้าใช่ไหมครับ ไม่มี อุ้ยอะไรนะเมื่อกี้ผมเห็นวิญญาณลอยมา <laughs> Orange หมุนไหม หมุนจริงด้วย <laughs> มันดูน่าเซอร์ไพรส์มากเลยนะ รู้ไหมว่า Orange นั้นจะออกจากถ้ำของเขาแล้ว และคือดูทรงว่าเขาน่าจะได้กินอาหาร แม่ ไปสาม เพื่อนยังไม่นอนไหนก็เราจะนอนในนี้แล้วกันจะนอนเนี้ย เอาเพื่อนจะนอนอ่ะจะนั่งโซฟาก็ได้ เรานั่งโซฟา เอาไม่นั่งโซฟาละ โอเคนั่งโซฟา เพื่อนอยากนั่งกับเรา ที่นี่ สูงเขามีนะ คืนนี้อาจจะเป็นคืนสุดท้าย หากพวกคุณซ่อมเครื่องจักรของฉันได้ฉันจะบอกพวกคุณว่าคุณมาที่นี่ได้อย่างไร ไม่อย่ากลับอย่าหักมุมนะ ทำไมช่องระบายอากาศมันมีน้ำรั่วออกมาเนี่ย โอ้ย ไปจ้างคนมาซ่อมเถอะอย่ามาใช้พวกเรา ถ้าจะให้การง่ายขนาดนั้นไปเช็คดูเองเลย คือจะมี Orange มาด้วยครับ Orange ก็คือต้องมีคนให้อาหารมันบ่อยๆเพราะมันไม่เรียกมันออกมา มันตอนไปห้างมันถ้าเราระวังมันจะนอนมาถ้ำ เฮ้ย เดินมานี่เหรอเขียว ตายหมดนะไอ้เขียวเดินมา สักพักรอแล้วก็ผมวิ่งหนีรอเลย ดูที่บล็อกติกัดจับสเกลมันไม่ไกลแล้วก็วิ่ง ก็เก็บใส่รูครับ ส้มๆเนี่ยคือระหว่างที่กำลังจะวิ่งไปให้อาหารอยู่ในกล่องเข้าไปนะ ตอนนี้มันอยู่ในถ้ำเนี่ยถ้ำส้มๆเดี๋ยวผมพาไปให้ดูครับ นี่ เก็บ ฟิว เขียวเดินมานะเขียวเดินมานะ แต่มันมีคนเดินวะ นี่ครับ โซนนี่แหละ คือโซนพินาศ ที่เสียงของหมายใจดังก็อย่าว่านะ รีบให้เลยรีบให้เลย อู้ไม่ทันว่ะ ดูว่าจะมีใครรีบให้อาหาร ออเรนจ์นะ โอ้ยไม่ทัน อันนี้ไม่ใช่ท่าให้ผม ไม่ทันนะครับอันนี้ไม่ใช่ตอนมันถึงไม่เห็นแล้วนะในกล่องมันไม่เห็นเรานะครับแต่อยู่กล่องตาดำมันก็เห็นเหมือนกันเหมือนกรณีเดียวกันกับบลูเลยครับ ใครที่เล่นบ่อยๆจะจำเสียงจังหวะมันเดินครับคือมันจะเดินมาละ ตรงนี้นี่ส้มๆเดินมาตรงนี้เห็นส้ม พวกคุณจะเห็นทางส้มๆนี้ไปตามเดินส้มๆนี้คือจะเดินบน ทางหรือพยายามหลีกจากเส้นทางให้ได้เร็วที่สุดแต่ส้มมันวิ่งไวมากครับ มันเร็วมากๆเลย วิสาฟิว อร่อยเลยทีนี้ เบอร์เกอร์เพอร์เพลนี่เพอร์เพลจะออกมาครับ ถ้าเราเดินตามทางรอยเท้าที่ไม่มีรอยน้ำก็เสร็จมันครับรอเลยนะ ผมไม่กล้าเดินตรงเนี้ย เทคนิคผมคือรอถ้าคุณไม่ชัวร์คือเส้นทางโดนสะกิดน้ำนิดเดียวเราก็ไปนะ ผมไม่ชัวร์ว่าจะรอดผมไม่ชัวร์ว่าจะรอด นี่รอมันครับเพอร์เพล ตรงนี้ หัวใจกับวาย ค่อยๆเดินตาม เจอเขียวค่อยๆเดินตามอย่าเดินตามไปชิดตูดมันนะครับ อย่าไปที่หลังมันไม่งั้นเราก็จะตี ทำไมม่วงมันต้องมาตอนนี้ได้มา ไปไกลๆเร็ว ชิวชิว ชิวชิว ชิว ไปสิ ของโชว์ละ ไปเถอะ ของนาดอะ ไปไหม ฟังมันไหมเนี่ย ไปสิ นั่นแหละ อย่ามาเคาน์เตอร์ตรงนู้นนะจองพ่อนะ อย่าได้เขียว ไม่มาวะ แม่ดีจริงๆ เพื่อนหายไปไหนกันหมด อ้าวส้มเดินอีกแล้ว ไปกดจิบ มือลื่นมือลั่น มีคนซีมองแท่งแล้ว ตรงนี้มันจะไม่เดินครับแต่พอผมเข้ามาห้องนี้ปุ๊บ เงียบเพียงสุดท้าย เดี๋ยวนะครับ ในที่สุด ก็ได้ เดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นนะ มันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้ โอ้ไม่เครื่องมันยังโอเคได้ไหมเนี่ย ทำไมมันมืดจนฉันมองไม่เห็นเลย โอ้แม่ ไปสอง เป็นในวิชั่นนี่คืนสุดท้ายนะ นี่คืนสุดท้ายแล้วนะครับผม <laughs> ไม่มีอะไรทำ <laughs> หมดหน้าผมไว้ มารอครับรอคืนสุดท้ายเท่านั้นก็อีนี่คนเดียว พี่คนนั้นก็ ซีมองแทงน่าจะซีมองแทงเรียบร้อย ฉันคิดดูเหมือนว่าคุณจะต้องเปิดไฟให้ฉันนะ เหมือนฉันจะมีเครื่องกำเนิดไฟฟ้าสำรองนะ รู้อะไรไหมบางทีฉันอาจจะปลอดภัยของได้หลังจากนี้นะ อ๋อ flashlight รับนี่ไปสิ โอ้ ไฟฉาย ดีจริงๆมา เปิดแล้วก็2ก้อนแล้วตอนเนี้ยเนี่ยแบตเตอรี่9ก้อนเอง มันจะยากที่ไหน คืนเนี้ยมันยากตรง purple ครับ purple มันเริ่มถี่ขึ้นมันแขบมันอยู่นานขึ้นแล้วมันไปเร็วขึ้นครับ มันสับท่อเร็ว แต่มุมนี้เพื่อหลบรูแล้วนะ อย่ากลัวนะครับแต่มันจะวิ่งมามันจะจำที่ล่าสุดเรายืนอยู่แล้วก็มันจะ ปิดประตูครับ ตรงนี้มีแบตเตอรี่ไหม ไม่มี ข้ออะไรเขาเห็นดู รูเนี่ยมันจะจำจุดเราไป ดูใช่ไหมห้องนี้รู้ ดูเหมือนฉลาดดูเหมือนจะฉลาดขึ้น ม่วงอย่าเดินมาตรงท่อนี้นะโดนลากไปเขียนใหม่ มีสามเหลือสาม จะต้องการ6อันนี้เราไม่สามารถเติมให้ออนเลยได้เลย แต่ความลอยกันในการ อาหารมันจะลดไวปกตินิดนึง ปกติ ไม่ลดเร็วกว่าเดิมนะ อุ้ยโอ้ยเขียวเดินฝั่งนู้นประตูเปิด ตั้งหมดแล้วเขียว อย่าเข้ามานะเขียว มันเดินละ มันวิ่งแล้วมันวิ่งไปพวกนี้แล้ว ตอนนี้แต่ไอ้เจ้าส้มมันยังไม่เดิน ม่วงตอนนี้จำไว้ ทีนี้ เขาถอดกล้องมันมาแล้ว สีเหลืองมาแล้วมาแล้ว นั่นครับ จิ้มเหลน ไม่ดักทงดักทางใช่ไหม เขียวไปอยู่อะ มีหรือเปล่าเฮ้ยเหลือแบตเตอรี่ก้อนเดียวแล้วอยู่ที่ผมนี่หว่าลืมดู โอ้โหเจ้าม่วง เดินทางไหนไม่มา โอ้ยเดินทางไหนไม่มาทางนี้ ร้องอย่าโดนมือมัน ร้องเถอะอย่าโดนดื้ออย่าโดนมือมันขอ อย่าโดนมันนะ ไม่โดนมือมันก็บุญแล้วมันน่ากลัว ช่างน่ากลัวสิดี ไม่มีตัวอะไรดักนะ ผมไม่มีใช่ไหม ไม่จะพูดเลย มันต้องมีอีกแล้วชัวร์ ดูสิ ไม่เห็นด้วยเลย ใส่ครบ ดูเหมือนว่าไฟจะกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะ ขอบคุณที่เปิดพลังงานฉันกลับมา แล้วไงอ่ะ <laughs> ฉันจะให้รางวัลกับคุณก่อนที่คุณ ทั้งหมดจะไป แต่ก่อน ต้อง คุณได้รับเชิญเข้าปาร์ตี้นะ โหแมปบักดี ที่ถ้าชัวร์คุณได้เข้าถ้าชัวร์ทุกคนนั้นเข้าปาร์ตี้หรือยังคุณต้องจ่ายบัตรดีซะก่อน หลังจากปาร์ตี้ฉันจะบอกเธอไปฉันสัญญา ไม่มีใครไปใช่ไหม ในหมวดอะไร orange โอ้โหหัวล้านคนหนึ่งเขาใส่เบอร์ดิแต่ผมหัวล้านแล้วดูแปลกๆ คนอื่นเขามีคู่อ่ะผมไม่มีคู่โหเซ็ง ดูสิ่งที่ฉันทำสิ ก็เราเป็นพร้อมสำหรับเค้ก จากลากันนะ รับเค้กไปคนละชิ้นและออกจากประตูนี่ ขอให้สนุก แม่งรับด้วย เพื่อนอย่าเหยียบลูกโป่งเล่นนะ ช็อตนี้ครับเป็นช็อตเสี่ยงตายที่โคตรจะเสี่ยงตาย ถึงมีลูกโป่ง เราก็รอด อย่าเหยียบนะเว้ยอย่าเหยียบนะเว้ย อย่าเหยียบนะอย่าเหยียบนะเว้ย อย่าเหยียบ อย่าเหยียบบักเปรต ก็คือไม่มามันไม่สามารถ พ่อมาก็ เร็วๆเดินตามทางมา ค่อยๆนั่นแหละ โอ้โหอ๋อสบายนี่เขาไม่รู้จัก คืออย่างนั้นแหละฉันเชื่อนะเชื่อมั่นในตัวนายเข้ามาเร็ว ถึงไม่น่าจะมีคู่ฉันอยู่โดดเดียวก็เหอะ ว่าละ ตัวสูงกว่าเพื่อนเลยประเด็น ผักสีเขียวทุย ไม่ใช่คนละผัก เพลงติดลิขสิทธิ์เปล่าวะ เอ๊ะคุณผู้หญิงอย่าบังเลย ไม่ใช่บลูมานอนสลบตรงนี้ครับนี่ อ้าวทีโพส <laughs> รู้สึกว่าฉันจะประเมินพวกมันต่ำไปนะ แต่ว่ามันยังมีสิ่ง ที่บ้ากว่านั้นอีกหลายเท่า <laughs> โคตรขำตัวร้ายเลยผม <laughs> ถูกสร้างโดย รอสแตนฟอร์ดและชาลส์นี่แล้วมันจะเด้งมานะ chapter 2สำหรับแค่นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคิดดูคลิปมันจะยาวนะก็ บ๊ายบายแล้วก่อนนะครับผม